เต้เมียสตางค์ไม่เอาอย่างเดียว แต่พอเขาใช้แล้วเขาดีตอนหลังก็ตามมาซื้อ กลับไปทีตอนแรกก็ต้องไปเยี่ยมป้าพางป้าพางนี่ก็คือจะนั่งถัดอยู่ใต้ถุนบ้านก็ใต้ถุน บ้านจะเป็นใต้ถุนสูง ไปรอบนี้ป้าพางเดินไปที่นู่นต้องไปตามป้าพางป้าพางมาเน่ มาแกโกนหัวคนเขมรเนี่ยเขาพออะไรที่นั่นเขาจะโกนหัวหมดเลยแล้วยิ้มเลยแล้วก้มลงกราบตอนแรกก็ก้มลงเฮ้ยป้าพาง นั่งเต้ขอบคุณมากพูดภาษาจำไม่ได้ละเมื่อก่อนยังจำได้ที่บ้านหุ้มบ้านแล้วยังพอรู้ได้ไอ้พูดกับเขมร ทหารเนี่ย เขาแบบ จับพิษไปจะร้องไห้โอ้ยหมออุ๋ยผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลยบอกรู้สึกมันตื้นตันเลยทำนองเนี้ยนะคะแล้วก็ วันนั้นเลย หันกลับมาเรียนเลยมาเรียนเภสัชกรรมเวชกรรม แล้วก็มาจบปริญญาแพทย์แผนไทยมาเรียน 4-5 ปีที่ศึกษา นะคะ แล้วก็มาเริ่มทำสมุนไพรเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นช่วงชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเริ่มทำสมุนไพรด้วยแค่เงิน1,000 กว่าบาท ก็ต้องบอกว่ามันมีความเชื่อที่ไม่เคยเชื่อแบบนี้เขาเหมือนมันถูกขีดว่าจะต้องมาเส้นทางเนี้ย จากเคยมี เงินหลายแสนต่อเดือนอะไรทำนองเนี้ยกับที่แบบพลิกไม่มีอ่ะ พูดแล้วก็ไม่น่าเชื่อแต่ว่านี่คือเรื่องจริงที่ได้ผ่านประสบมาก็อยากจะให้กำลังใจคนที่ ไม่รู้นะบางคนก็ในห้องนี้อาจจะ ไม่เดือดร้อนแต่ก็มีเพื่อนบางคนที่เขากำลังใฝ่ฟ้าหาทางที่จะทำอย่างไรได้ให้สู่เส้นทาง ก็อยากให้เป็นกำลังใจว่าคือไม่ได้เล่าว่าโอ้อวดแต่ว่าเล่าจากที่ตัวเองมีประสบการณ์มาอย่างนี้เป็นความตั้งใจมุ่งมั่นอย่างที่จะทำนะเดี๋ยวนะขออธิบายนิดนึงทั่วไป ทางแพทย์แผนไทยเนี่ยมันจะมีการบูชาครูแต่ทีนี้การจะสอนนวดศีรษะคลายเครียดเนี่ย เรียนแบบลักษณะไม่ใช่นวดผ่อนคลาย เป็นการนวดแบบรักษา การช่วยเพราะฉะนั้นมันต้องบางทีเนี่ยมันต้องใช้ นั่น ต้องบูชาครูบาอาจารย์ก่อนก็จะอธิบายนิดหนึ่งบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์เนี่ยเป็นแพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้า เราจะเห็นว่าหลายๆที่เนี่ยมี ปู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้กล่าวคำบูชาครูทีนี้ใครที่จะมาอาชีพนี้คนที่จะนวดหรือคนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ การ ท่องคาถาปู่ หรือการบูชาครูทุกครั้งที่มีร้านนวดหรืออะไรเห็นเนี่ยนะแต่ทีนี้ มันอยู่ที่คนว่าจะทำด้วยจิตที่มุ่งมั่นศรัทธาหรือไม่ บางคนไหว้ทุกวันสักแต่ว่าไหว้แม้แต่คาถายังท่องไม่ได้ นะคะแต่เวลา บ่ายมาโป้ แล้วก็ อ่ะเรียกคนมาให้หน่อยใช้จังนึกออกว่าประเภทใช้จังอะไรทำนองเนี้ยนะคะ เสร็จแล้ว ปกติจะมีไหว้ครูปีละครั้ง หมอนวดจะเข้ามาถามว่า เราเห็นหน้าก็บอกอ่ะท่องคาถาปู่มายัง ท่องไม่ได้ บอกนี่อายเด็กเด็กที่บ้านนะ6 ขวบท่องได้ เมื่อก่อนจัดรายการวิทยุอยู่ศูนย์หนึ่งดอนเมืองก็ไม่รู้หรอกว่าลูกชายก็ท่องได้แล้วก็ถามว่ารู้ได้ยังไงก็ฟังแม่เวลาไหว้ปู่ทุกวัน บอกใช้ได้แต่ดูสิไอ้หมอนวดเรามันนวดทำมาหากินนะมันตั้นไม่ได้มันต้องมาดูคาถา นึกออกไหมนะคะแล้วก็องค์ที่สอง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช การแพทย์สมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมาก ในสมัยท่านเนี่ยถือว่าการแพทย์เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีตำรับตำรายาหลายขนานน้ำมันนวดขี้ผึ้งน้ำมันต่างๆแล้วก็มีแพทย์จาก ต่างชาติหลายชาติเข้ามาแล้วได้ถวายยานะคะแล้วก็ได้รับบรรดาศักดิ์ทุกท่านในสมัยนี้นะคะ ไปทุกครั้งก็จะพยายาม บอกให้คนรุ่นหลังได้รู้มีใครรู้บ้างว่าในสมัยพระนารายณ์มีเรื่องตำรับตำรายา มีใครรู้ไหม ไม่มีนะคะเขาเรียกว่าตำรับโอสถพระนารายณ์นะคะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งคือ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเราจะรู้แค่ว่าเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนี่เป็นพระบิดาของ ทหารเรือนะคะอีกส่วนหนึ่งท่านเป็นบิดาถือว่าเป็นบิดาแห่งการแพทย์แผนโบราณ นะคะมีช่วงหนึ่งท่านออกจากราชการแล้วไปศึกษากับหลวงปู่สุขไปศึกษาเกี่ยวกับวิชาอาคมด้วยแล้วก็ท่านก็ศึกษาท่านเป็นคนแรกที่เอา มีห้องทดลองมีเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์สมัยปัจจุบันเอามาทำเกี่ยวกับตรงนี้ศึกษาอย่างจริงๆจังๆแล้วปัจจุบัน ตอนนั้นก็เรียกว่าหมอพรคือช่วยคนโดยใช้สมุนไพร ก็จะขึ้นไปหาสมุนไพรทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรือนหมอพรก็ยังมีอยู่ที่ มหาวิทยาลัยราชมงคลพระนครตรงใกล้ๆสี่แยกวัดตึกนะคะ ว่าจะไปสักทีไม่ได้ไปสักทีตรงนั้นช่วงนั้นจอดรถยาก นะคะ ก็จะบอกเสมอว่าที่พูดว่า เพราะคนไทยมักชื่นชมภูมิปัญญาตะวันตก นะคะ ว่าดีกว่าและสูงส่งกว่า ขณะเดียวกันก็ดูถูกภูมิปัญญาตัวเองจริงไหม จริง นะคะ ว่าล้าหลังไม่ทันสมัย นะ และพยายามที่จะทำให้ภูมิปัญญาของไทยลดบทบาทและความสำคัญลงไป นะคะจริงๆเนี่ย คนโบราณเนี่ยสุขภาพดี ใช้สมุนไพรมาแต่ โบราณ เมื่อก่อน รุ่นเราเนี่ยคงได้มีปาดคอคงได้อะไรมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน เมื่อก่อน คนสมัยโบราณให้นมลูก ซึ่งก็ไม่ได้วิจัยว่านมมีคุณค่าอย่างไรแต่ว่าก็เลี้ยงลูกมาจนโตเป็นผู้ใหญ่เป็น ระดับโตๆระดับเนี้ยก็จาก นมแม่ พอตอนนั้นก็มีช่วงหนึ่งไม่ให้ทานนมแม่ตามโรงพยาบาลให้ทานแต่นมขวด นะคะว่าอันนั้นไม่มีประโยชน์ พอตอนนี้หันกลับมาแล้ว หลายโรงพยาบาลต้องมารณรงค์กันมากเลยให้กลับมาทานนมแม่ นะคะ แล้วจริงๆเนี่ยต่างประเทศแพทย์ทางเลือก จะโด่งดังมาก แต่คนไทยกลับไม่ได้ทำจริงๆจังๆเมื่อกี้บอกว่าเมืองจีนเนี่ยเขาจะเห็นคุณค่าเขาจะมีช่องเลยคุณจะรักษาแผนตะวันตกคุณรักษาไปใครจะมารักษาแผนจีนรักษาไปจะมีช่องให้เลือก แต่คนไทยไม่ใช่ แล้วก็มียาหลายอย่างหลายนั่น ที่มี เรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เข้ามา สมมุติยาจะเข้าโรงพยาบาลสักตัวหนึ่งมีเทลยามาแล้ว แล้วก็ยาตอนนี้ ฝ่าจะดันกันออกมาได้ว่าสมุนไพรในสาธารณสุขมูลฐานเนี่ยกี่ตัวเนี่ย สามารถใช้ได้เลยเนี่ย หืดขึ้นคอ และปัจจุบันใครที่สนใจที่จะเรียนแพทย์แผนไทย รุ่นหลังนี่ลำบากนิดหนึ่ง เพราะแผนปัจจุบันเริ่มมาคุม คิดว่าไม่แน่ใจว่าอีก 5-6 ปีหรืออะไรอะ แพทย์แผนไทยจะยืนยงอยู่ได้หรือไม่ นอกจากหน่วยงานที่เป็น หน่วยราชการรองรับ เมื่อก่อนรู้จักเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ได้ยินนะคะ เจ้าพระยาอภัยภูเบศรแรกเริ่มเนี่ย ท่านเภสัช ท่านต้องต่อสู้มากมายกับผู้บริหารที่ไม่เห็นคุณค่า แต่ท่านก็ต่อสู้จนปัจจุบันอภัยภูเบศรดัง โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรกว่าจะซื้อเครื่องบรรจุคีมได้แค่หลักแสนเนี่ย ยาก แต่ปัจจุบันจากผลงานที่ผ่านมาจากหน่วยงานที่เข้าไปช่วย หรือว่าเป็นหน่วยงานตรงนั้นก็จะมีเงินเข้ามาสนับสนุน แล้วความส่งเสริมของผู้บริหารด้านบนตอนนี้อภัยภูเบศรถือว่าเป็นเจ้าแรก ก็จะบอกว่าจริงๆอภัยภูเบศรเนี่ย เริ่มสมุนไพรมาจากเขาหินซ้อน เขาหินซ้อนเป็นโครงการในหลวงที่วางแนวเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพร ตั้งแต่พ.ศ. 2523 ตัวเองเข้าไปทำหน้าที่เป็นวิทยากรก็คือจากความไม่เชื่อจากอะไรหลายอย่างแล้วได้รับเชิญเข้าไป เพื่อจะไปช่วยถ่ายทอด ประยุกต์ในลักษณะแผนปัจจุบันเข้าสู่แพทย์แผนไทย ได้เป็นผู้บรรยายตั้งแต่พ.ศ. 2542 จนถึงปัจจุบัน เอา ไม่ผสมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโม
โอมนะโม
ชีวโก
ชีวโก
สิรสาอาหัง
ศิรสา
กรุณิโก
กรุณิโก
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
โอสถะ
โอสถะ
ทิพมันตัง
ทิพมันตัง
ประภาโส
ประภาโส
สุริยาจันทัง
สุริยาจันทัง
โกมารวโต
โกมารวโต
ประกาเสสิ
ประกาเสสิ
วันทามิ
วันทามิ
ปันทิโต
ปันทิโต
สุเมธโส
สุเมธโส
อโรคา
อโรคา
สุมนาโหมิ
สุมนาโหมิ
โอเคเมื่อเช้าได้พูดไปนิดหนึ่งเกี่ยวกับ